อดไม่ไหวแล้ว
สวัสดีครับกลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับผม
เลอะแล้วไหวแล้วจะหาสไลด์สักคันหนึ่ง
มาแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
รถวิน
ไปเบิดอ่ะ
ทีมป๋าเรือง
คลายนั่นออกอ่ะ สายพ่วงมีอยู่ พอดีเลยล่ะ
มาถึงหน้างานแล้วครับ
คลายหัวบ่ ฮะ
ตามชมกันต่อนะครับ
ไอ้เบิดเลยนะทำไมได้คลาย
รถเทรลเลอร์มาอย่างหล่อเลย
เอาสายพ่วงมานะ
สตาร์ทไม่ติดครับ ไฟหมด กำลังจะพ่วงนะครับ วันนี้ปฏิบัติการกู้เรือบรรทุกทรายขนาด ยี่สิบห้าถึงสามสิบตันนะครับ ความยาวก็ ยี่สิบห้าเมตรโดยประมาณ ทีมป๋าเรืองครับจากรัตนบุรีสุรินทร์ วันนี้มาทำภารกิจอยู่ที่ ท่าทราย ลุ่งจรัสทรัพย์ นะครับ บ้านเหล่าโดนตำบลหนองแค อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ ก่อนหน้านี้ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ขวัญใจสบายชาวนานะครับคุณปู่บรรทุก บรรทุก ท่อนมะพร้าวนะครับพร้อมทีมงาน รถวินเสียอุ้ยนะครับจากรัตนบุรีเช่นเดียวกัน มา ทำการ เจาะพื้นเรือเรือกุหลาบดำ ผูกสลิงเรียบร้อยครับ นำไม้หมอนรองเรียบร้อยก็ รอรถวิน รถวินมาถึงก็จะทำการ ลุยเลยครับ อ้าวติดแล้วครับติดแล้ว ค่อยๆลงครับ พระเอกของงานครับ สำหรับวันนี้ รอบที่กู้เรือลำก่อนนะครับ ฐานปฏิบัติการที่ขาดครึ่งเลยครับ มารอบนี้ทำมาอย่างมั่นคงแล้วครับ นี่คือหน้าตาของ รถวิน ซึ่งถูกดัดแปลงมาจาก ช่วงล่างรถเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็มาหยิบ เกียร์หยิบ เฟืองท้ายนะครับจับ ยัดเข้าไป โดยความคิดของป๋าเรืองครับ ฝั่งของทีมงานเสี่ยอุ้ยนี่ครับเขามีการเตรียมการไว้ ท่อนมะพร้าว ท่อนไม้ยูคาผูกสลิงเรียบร้อยครับ ก็รอแต่รถวินมาแล้วก็เกี่ยวเลยครับ เตรียมเครื่องเส้นมาเหมือนกันครับ
ตอนแรกว่าจะเอาไปม้วนใส่อยู่นู่น ที่
ไปหน่อยเลย
ติดอยู่นานแล้วเนี่ย หลายวันแล้ว
ขอขมาก่อนเลยครับป๋าเรือง
ขึ้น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 ไม่อยู่หรอก
ได้เวลาขึ้นแล้วเนาะป๋าเนาะ
ได้เวลาขึ้นแล้วได้เวลาขึ้นแล้วอ้าว
เอาแล้วแหละ ตายแล้วแหละ
ให้ขึ้น กล้วยกล้วยนี่แหละ
ด้วยนะคะ
เออให้กล้วยกล้วยนี่ละทำอะไรก็ให้มีแต่กล้วยกล้วยง่ายง่าย
เหยียบเลยป๋าเหยียบเลยลูกมันเหยียบ
ไม่ต้องยากเลย โอ้ยเราไม่ได้ว่าอะไรเลยง่ายๆเลยเราบอกไม่ยากหรอก <laughs> เอา
เตรียมสลิงนะครับ สลิงของ ทีมช่างอุ้ยวันนี้จะยับ จับยัดใส่ รถวินป๋าเรืองครับก็ต้อง ใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่า กู้เรือลำก่อนนั้นสลิงของป๋าเรืองนี่ขาดกระจุยกระจายเลยครับ อย่างที่เราเห็นครับ ถ้าใครได้ติดตามมา หรือว่าถ้าใครยังไม่ได้ ชมนะครับก็สามารถย้อนกลับไปชมได้นะครับ ช่างบอยลุยก่อนเลยครับ ยืดสลิง
ห้าทุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวตีหนึ่งแล้วหมดเดี๋ยวเดี๋ยวตีหนึ่งเลยไปเลย
ลอกตาเดียวครับ เตรียมพร้อม เรือกุหลาบดำจะขึ้นฝั่งหรือเปล่านะครับก็รอลุ้นกัน รอติดตามกัน ตอนนี้ช่างต๋องนะครับตัดหัวสลิงอยู่ ตัดหัวสลิงแล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะทำการร้อยสลิง ผูกทดเข้ากับ รถวิน ซึ่งขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาครับ แล้วหลังจากนั้น ทีมงานก็จะดึง นะครับ ดึงสลิงมาเกี่ยวกับ ตัวที่ผูกอยู่กับตัวเรือแล้ว นะครับโดยใช้หลอกทด หลอกตาเดียวนะครับทด นี่คือปฏิบัติการครับ จับยัดใส่เข้าไปแล้วครับช่างต๋อง ฝั่งนู้นนะครับเรือกุหลาบดำหนึ่งมาแล้วครับ เป็นเรือบรรทุกขนาดใหญ่ ร้อยหกสิบคิวครับ กุหลาบดำหนึ่ง ลากมาแล้ว นี่แหละคือหน้าที่ของเรือบรรทุก นะครับเรือบรรทุกทราย ลำนี้ก็มีหน้าที่เช่นเดียวกันแต่ว่า เมื่อจอดรอซ่อม ก็เลย เกยตื้น น้ำลด ก็เลย น้ำเข้าเรือได้เรือก็เลยจม สาเหตุของการจมก็คือ ทีมงานไปเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ จะมีคนควบคุมอยู่ตลอดเวลา คอยสูบน้ำคอยอะไรแล้วทีมงานไป ไปเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับกลับออกมาไม่รู้ เครื่องยนต์ดับหรือว่ายังไงครับ เรือนั้น จมลงไปแล้วครับ อันนี้ตามที่ทีมงานเขาบอกนะครับ ในระหว่างที่รอนะครับทีมงานรถวินเนี่ย ทำการ ใส่สลิงนะครับเดี๋ยวผมจะ พาลงไปดู ลงไปดูเรือกุหลาบดำหนึ่งหน่อย ตอนนี้เปิดทรายออกแล้วครับ ช่วงนี้น้ำตื้นจะใส่มาแค่สองช่องเท่านั้นเองครับ อีกสองช่องนั้น ไม่ได้ใส่ถ้าใส่ปุ๊บเรือจะเกยตื้นครับ เรือจะติดท้อง ทำให้ลากจูงไม่ได้ ใช้น้ำในการ ฉีด ทรายลงไป ถ้าดึงขึ้นมานะครับหน้าตาก็จะ เหมือนเหมือนกันครับเพียงแต่ขนาดนั้น จะต่างกันเฉยๆต่างกันตรงที่ขนาดครับ ใหญ่กับเล็ก ลำนี้ลำใหญ่ ลำนี้ร้อยหกสิบคิว ลำโน้น อ่าประมาณหกสิบคิวครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเรือดูด ไปกลับไปดูด้านนู้นต่อครับ ช่วงแรกครับใส่สลิงไปที่รถวินก่อนนะครับ อากาศร้อนมากวันนี้ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับผม ฝั่งนู้นหมดแล้วครับ งั้นผมจะตัดไปที่คลิปหน้าเลยนะครับตอนที่ทุกอย่างนะครับพร้อมดึงเลย นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่รถวิน เตรียมการเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการ เอารถสิบล้อนะครับบรรทุกทรายหนึ่งคัน ใส่เต็มกล่องมาจอดด้านหน้า แล้วก็ยึด ฐาน ระหว่าง ตัวรถสิบล้อกับตัวรถวินเวลาวินน้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักที่ดึงเนี่ยจะไปอยู่รถสิบล้อทั้งหมด เราก็มารอดูกันนะครับซึ่งขั้นตอนนั้นผมอาจจะไม่ถ่ายทำให้ดูย่นเวลาไปที่ ตอนดึงเลยแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ